ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องของเบาเซ Channel แล้วก็เจพัดผ้ารวยนะครับอ่ามื้อนี้เราจะมีแนวทางตัวเลขนะครับ ตัวเลขอ่าของเซียนประโคนชัยนะครับ ตามตองวดนะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นก็เข้าตัววิ่งอยู่นะครับ เขาวิ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็มีเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เขาอยู่นะครับสำหรับอ่างวดที่ผ่านมานะครับอ่าสำหรับงวดนี้นะครับเราจะไปตามต่อนะครับ ตามต่อตัวเลขของเซียนปากค้นชัยว่าเพิ่นจะมีแนวทางตัวเลขตัวใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามน้ำกันเลยครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากเจพัดป้ารวยแล้วก็บ่าวเส Channel นะครับ เดี๋ยวเราไปตามน้ำกันเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบาวสีครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นไงครับงวดเมื่อกี้
เขาหนึ่งเจ็ด
ผมมัน
<laughs> เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ให้เจ็ดหนึ่งเลยหนึ่งเจ็ดแต่ว่าหังไปเน้นหนึ่งแปด
ให้ให้
เขาอยู่
ให้หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ด
ครับผม
แล้วก็หาศูนย์ของสุดท้ายเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาไปหนึ่งเจ็ดแล้วก็จะบ่ได้เน้นหนึ่งเจ็ดเน้นหนึ่งแปด
ครับ
ครับครับทางมันตะวันเลขวิ่งเอ๊ะมาเอาหนึ่งมาเทจากศูนย์ไปหมดเลย
เอาศูนย์ผู้ใดกับมักศูนย์เนาะจ้ะแต่เจพัด
ศูนย์ก็แปดบ่มาแหม่
ตอนแรกเจพัดก็อยากได้หนึ่งกับเจ็ดอยู่ได้ใส่แต่ว่าวันนี้ก็ว่าย่านศูนย์มันมาตัวนี้
ครับ
โอ้ย
ครับถ้ามีเลขวิ่งนะเกือบมาได้ตัวเดียวเลขวิ่งมาได้เจ็ดตัวเดียวเนาะ
จ้ะ
ครับก็ถือว่าเข่าอยู่นะครับ
จ้ะมาเจ็ดก็ก็ก็
คือถือว่าเข่าแล้ว
เขาอยู่เพราะว่าเลขจับชุดก็มีอยู่ไอ้เจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ เจ็ดหนึ่งครับ
เขาอยู่ ค่ะ
ครับแล้ว
บัดนี้แนวแนวทางต่องวดมาจ้าบัดนี้
ครับ
ครับตอนนี้ทำท่านทองวัดเรียกออกมันมันที่เท่าไหร่แล้วที่หกเนาะ
ค่ะ
วันที่สิบหกครับ
มื้อนี้สิบเจ็ดออกหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ
หกที่หกมันตรงตรงที่หกมันตรงกับวันเสาร์กันเนาะแม่น
ครับผมสิบหกตรงกับวันเสาร์
เอออ๋อออก ออกวันที่สิบหกก็ออกวันที่หกตรงกับวันเสาร์
ครับ
ลงมือแล้วล่ะ
เพราะว่าวันศุกร์
จ้าจ้าเมื่อวานวันศุกร์วันนี้วันเสาร์
ครับ ครับวันนี้จะที่ให้ไปต่องวด
วันนี้วันเสาร์ครับ
เอาเลขวิ่งก่อนครับ
ค่ะเลขวิ่งค่ะ
ครับผม
เลขวิ่งวิ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 แปด
แปด
แปดหนึ่งสองแปด
ครับ
เน้นเน้นตัวใดจ้าเลขวิ่งนี่
สองเลขวิ่งเน้นที่หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองเนาะค่ะ
ครับผม
เลขวิ่งเน้นหนึ่งกับสองบันนี้จับจับชุดได้จ้า
จับชุดนี้สามชุดเด้อ
ค่ะ
รอจากความฝันอีกว่า
จ้า
เดี๋ยวปล่อยช่วงใกล้ๆเลขที่ออกคุณละ
ครับ อันนี้คือ
จ้า อันนี้
คลิปแรกนะครับเนาะ
คลิปแรกให้
ต่องวด
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับ
แม่นครับอาอาอาตัวแรกเลยหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ตัวเก่ามันนี่ละ
ครับ
วันนี้ก็มาสองสี่
สองสี่
สองสี่
หนึ่งแปด
สองหก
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 สองสี่หนึ่ง
สามหางบ่ครับ
สามสามชุด
ครับ
สามชุดสามหาง
สามชุดครับ
แล้วเรามีเลขสามตัวบ่นี่จ้า
สามตัวมีชุดหนึ่งครับชุดหนึ่ง
ค่ะ
สามตัวมีสองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
วันนี้ก็ เน้นเน้นที่มั่นใจ
มันมันมันก็อยู่ ครับ
มั่นใจตัวใดก็ก็มูนี่จ้าสามชุดนี่
ครับผม สามชุด ผมมั่นใจสองสี่
สองสี่
สองสี่
อ๋อสองสี่ค่ะ
และสองหก
และสองหก
สองสี่สองหก
อื
ครับ
ม
ครับผม
สองสี่กับสองหก
สองปีนี่
คิดว่าสี่น่าจะมาได้เนาะจ้างวดนี้เนาะ
สองปีนี่ มาครับอยู่
น่าจะมาได้เนาะจ้างวดนี้สี่นี่
อ่าผมก็ว่าตรงมากแหละ
อืม
สี่นี่
เพราะว่ามันเข้ากับสองปีอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวเน้นน้ำสองปีนี่
ครับผม
จ้า
สองปีนี่ผมมักเป็นพิเศษได้สองปี
อืมครับ
อืม
ลอตเตอรี่มาว่างก็สิหยิบไว้อยู่ก่อน
เลขกัน เลขออกกันหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
ก็ก็งามอยู่เด้เนาะ
เนี่ยมันมัน มันเป็นบ้านนี้บ่ไกลกันดอกม่วนนี่ก็ได้อาจจะวนๆเวียนๆอยู่ไกลๆกันนี่แหละ
แม่นอยู่ จ้าแม่นแม่นมันมันบ่บ่บ่น่าจะน่ะใครตัวบ่ตัวเก่ามา
เมื่อวานเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่หกหนึ่งเหลือหลายเด้อครับ
แม่น
เมื่อวานผมว่าสิกวาดหกหนึ่งเจ้พัดบ่ให้ผม
เบาเสสิกวาด
โอ้ย
ผมได้มาใบเดียว
เออ เนาะจะได้เนาะ
ครับ
เอากะย่านมันบ่ออกเนาะ
งวด
คือบ่
งวดที่แล้วคือกันนะครับ ผมว่าสิกวาดคือกันนะ
คือบ่ปวดเอาโลด
เพิ่นเพิ่นมักเหมาเด้อบ่าวเสน่ะ
เจ้พัดหามอีก
ตอนอยู่แตะกี้นั่นคันเหมานี่บัดนี้เฮาก็ว่ารายได้มันก็ทันได้อิหยังเนาะก็บ่ทันได้ว่าอยากสิเหมาอิหยัง
ครับ
ครับ
เพิ่นมักเหมาเด้อลอตเตอรี่
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันตัวใดก็เจพัดงวดที่แล้วงวดที่แล้วเนี่ยผมว่าผมจะเมาละได้เหลือหลายขนาด
เก้าสอง
โอ้ยมาออกเก้าสองไงมันเหลือหลายครับ
บัดนี้
โอ้ยก็มันมีพอได้อยู่เด้แต่ว่ามันเฮามันบ่มักปานใดซั่นแหล้ เป็นนักบักศูนย์แปดหนึ่งแปด
ครับ
แม่นจ้าแม่นอยู่ไปหนักตัวผู้นี้เล่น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 ศูนย์สามเจพันเล่นศูนย์สามหลายก็ศูนย์แปดเด้
อะไร แมนศูนย์
เล่น
อืม
สามผมก็เลย
ศูนย์สามสามศูนย์นี่กับเจ็ดเก้าเล่นบักคักเลย โอ้ย
โอ้ยยังมาเอาหนึ่งเจ็ดไปเกือบขาดทุน
อันว่ามันว่ามันถือกันนั่นบัดไปเบิ่งหนังสือไว้อิหยังไปซื้อลางหนึ่งเจ็ดไปเน้นลางอุ่นโอ้ยสะดอก
อ่าเป็นบน
จ้ามันโดดขึ้นบน
เอาอะไรครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถึงงวดสองงวดนี่ก็มีอยู่ตามแค่สามหางละกับเลขสาม
ครับ
ค่ะ
ตัว
ค่ะค่ะ
เป็นหนึ่งชุด
ค่ะค่ะขอบ
ครับจะจับเลขวิ่ง
ค่ะ
ในเลขวิ่งนั่นนั่นไปติดซื้อสามตัวก็ได้
หนึ่งหนึ่งสองแปดนี่ติจ้า
เอ่อมันก็มันก็เป็นในเลขสามตัวอยู่แล้วล่ะ
จ้าแมน
ครับ
อ่าก็ก็ต้องนี่ดอกมันเป็นในเลขสามตัวแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เหลือแต่สองหนึ่งเหลือแต่หนึ่งสองอะไรว่าท่านได้ตัด
ครับ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
ค่ะ
เอาแค่นี้เด้อ
เบิ้ง ครับเบิ้งโค้งโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ครับครับต้องรอเบิ่งต้องรอเบิ่งความฝันนำ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผมครับครับสวัสสวัสดีครับสำหรับเอ่อเอ่อ
ครับผม
ขอบ
คลิปนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับนั่นก็เป็นแนวทางตัวเลขของเซียนประโคนชัยงวดต่อไปนะครับ งวดที่จะถึงนะครับอ่าท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด
ที่สิบหก
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขดีๆจากเจพัดป้ารวยแล้วก็บาวเส Channel นะครับอ่าคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ